จำนวนที่ใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้จำนวนที่ใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ ใครรู้มั่งจำนวนอะไร ไม่มีใครรู้
จำนวนเชิงซ้อน
รู้ได้ไง
ชีตบอก
อ๋อชีตบอกโอเคลืม ได้ จำนวนที่ใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ไม่ใช่จำนวนจริงตอนที่ทุกคนเรียนตอนม.ต้นน่ะทุกคนนึกว่าจำนวนจริงคือยิ่งใหญ่สุดใช่ป่ะที่จริงไม่ใช่นะจำนวนที่ใหญ่ที่สุดคือจำนวนเชิงซ้อนจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยใหญ่ที่สุด อันนี้แล้วจำนวนเชิงซ้อนคืออะไร จำนวนเชิงซ้อนคือ จำนวนที่ซับซ้อนตามชื่อ จำนวน ที่ซับซ้อน โอเคป่ะจำนวนที่ซับซ้อน ตัวย่อก็คือจะใช้ตัว C หรือไม่ก็จะเป็นตัว Z แบบนี้ ตอนนี้ไอ้บทเนี้ยไอ้บทจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยหนูจะได้เรียนกันตอนม.5 เทอม1เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูต้องตั้งใจเรียนบทนี้นะ เดี๋ยวมันจะมีภาคต่อในตอนม.5 นะคะ ต่อมาไปแล้วจำนวนเชิงซ้อนก็คือจำนวนไอ้ที่ซับซ้อนเนี่ยมันแบ่งออกเป็นอะไรได้บ้างมันแบ่งออกเป็นจำนวนจริงก็คือตัวเลขทั้งหมดที่เราเรียนกันมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.ต้นกับอันที่สองจำนวนจินตภาพ แล้วจำนวนจินตภาพคืออะไรต่อ ตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าตอนหนูอยู่ม.ต้นใช่ปะ คุณครูที่โรงเรียนบอกว่า ให้หนูหา square root 4 square root หมายความว่าอะไรเอ่ยยกกำลังสอง เราได้4อะไรเอ่ยยกกำลังสองเราได้4ก็คือ2ไหม มันก็จะออกมาเท่ากับ2ใช่ป่ะ แบบนะคะห้ามบูลลี่ลายมือพี่นะ หนูจะบูลลี่พี่อะไรก็ได้แต่ห้ามบูลลี่ลายมือนะคะนี่สวยที่สุดแล้วนะคะ ตัวอย่างนะคะ ไออันหนึ่งสมมุติว่า square root 144หมายความว่า อะไรเอ่ยยกกำลังสองเราได้144
12
ก็12ก็เอามันออกมา จบ อันนี้คือ concept ม.ต้นถูกต้องปะทีนี้ตอนม.ต้นครูเขาบอกว่า square root -9มาติดลบบ้าง ตอนม.ต้น ครูที่โรงเรียนบอกว่าหาค่าไม่ได้ใช่ปะครูเขาบอกว่าใน root ห้ามติดลบ เนี่ยพวกเนี้ยอะไรก็ตามที่เป็นแบบรากของจำนวนคู่พวกเนี้ยถ้าไม่เขียนเบอร์คือแปลว่าเบอร์2ถูกไหมถ้าไม่เขียนเบอร์ก็คือเบอร์2อย่างเงี้ย ให้เป็นลบ16แล้วกันอ่ะแบบนี้ไอ้ตรงเนี้ยตอนที่เราเรียนม.ต้นนะคะครูเขาจะพูดว่าหาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ ที่จริงมันไม่ได้หาไม่ได้นะมันหาได้แต่มันไม่ใช่จำนวนจริงโอเคนะคะ เติมไปด้วยหาค่าไม่ได้วงเล็บ ใน จำนวนจริงใครอ่านไม่ออกถามได้นะคะ หาค่าไม่ได้ในจำนวนจริงอ่ะเราหาไม่ได้เราทำยังไงอ่ะมาฝั่งนี้ค่ะ มาฝั่งนี้ค่ะที่รัก พอขึ้นม.ปลาย ฉันอยากหาได้นักคณิตศาสตร์มีหน้าที่หาคำตอบมันหาไม่ได้นักคณิตศาสตร์ก็จะทำให้มันหาได้ฉันจะทำให้มันหาได้โอเคป่ะวิธีการของเขาคือทำงี้ รูทลบ9มันเกิดจากรูท9คูณกับรูทลบ1ถูกต้องป่ะ โอเคนะทีนี้ไอตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวเนี้ย ไอนี้ก็ถอดรูทได้ละ ถอดรูทได้แล้วได้3ปกติอ้าวแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ เขาตั้งชื่อใหม่ ให้มันชื่อ i อ่ะตั้งชื่อให้ชื่อ i คือเขานิยามขึ้นมาเขาบอกว่า i เท่ากับรูทลบ1แค่นี้จบ แค่นี้ไอ้นี่ก็หาค่าได้แล้ว เอาอีกทีนึงอ่ะเอาอีกทีนึงตัวอย่างสมมุติว่าเราต้องการหา รูทติดลบ100เท่ากับ รูท100คูณรูทลบ1ถูกป่ะตัวนี้เหมือนเดิม รูท100ก็ได้10ป่ะ รูทลบ1พอขึ้นม.ปลายแล้วเขามโนใหม่เขาบอกว่าให้ไอตัวเนี้ยมันชื่อ i ปุ๊บจบหาค่าได้แล้วค่ะ เข้าใจ
พี่ที
มีคนขอมาค่ะว่า
แล้วถ้าเป็นรูท-5ล่ะ
รูทลบ5อ่ะรูทลบ5มาเป็นคำถามที่ดีสมมติถอดรูทไม่ได้ใช่ป่ะสมมติถอดรูทไม่ได้ สมมติถอดรูทไม่ได้สวัสดีค่ะคนที่เข้ามาใหม่สวัสดีค่ะเร็วๆค่ะยังทันนะคะ มาค่ะ สมมุติว่าเป็นรูทลบ5ทำเหมือนกันรูทลบ5เกิดจากรูท5ปกติแล้วก็คูณอยู่กับรูทลบ1แบบเนี้ยรูท5ถอดรูทได้ปะอะไรกำลังสองได้รูท5มีไหม อะไรกำลังสองได้5มันมีแต่ว่ามันไม่เป็นจำนวนเต็มคือมันเป็นทศนิยมถูกปะไอ้5มันเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมมันไม่มีจำนวนเต็มอะไรที่ยกกำลังสองเราได้5เพราะฉะนั้นเราก็ติดไว้อย่างเงี้ยไอ้รูท5ลอกลงไป ก็ติดไว้รูท5แล้วไอ้ตัวนี้เหมือนเดิมไอ้ตัวนี้เหมือนเดิม พอม.ปลายเขาให้อีกรูทลบ1อ่ะชื่อ i ปึ๊บจบ โอเคปะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มีตัว i นี่ นี่ เอาไฮไลท์สีอะไรดีวะ มีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือ สีอะไรสวยนะ นี่อ่ะ โอเคปะ อะไรก็ตามที่มีตัว i พวกเนี้ยเขาเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนหมดเลย นี่พวกนี้ ถ้ามีตัว i เรียก จำเรียกอันนี้ก่อนจำนวนจินตภาพก่อน จำนวน จินตภาพ จินตภาพคืออะไรจินตภาพคือจินตนาการคือมโนขึ้นมาคือมันไม่มีอยู่จริงไอ้รูท-1มันไม่มีอยู่จริงนักคณิตศาสตร์ไปมโนมันขึ้นมาให้มันชื่อ i อะไรก็ตามที่ติดตัว i ตามหลังเขาเรียกจำนวนจินตภาพโอเคนะคะจบนะคะทุกคนตามนี้นะเพราะฉะนั้น จำนวนที่ใหญ่ที่สุดคือจำนวนเชิงซ้อนแบ่งออกเป็นจำนวนจริงก็คือที่เราเรียนกันตอนม.ต้นทั้งหมดแต่พอม.ปลายถ้าเป็นรูท รากคู่ที่ติดลบเขามโนให้ไอตัวที่ติดลบหนึ่งน่ะชื่อ i ชื่อมันจะเปลี่ยนไปทันทีกลายเป็นจำนวนจินตภาพโอเคนะคะอ่ะแล้วกลับไปแล้วจำนวนเชิงซ้อนคืออะไรจำนวนเชิงซ้อนคือ จำนวนเชิงซ้อนคือจำนวนจริงจำนวนจริง มาบวกกับจำนวนจินตภาพ แบบไปรวมกัน ตัวอย่าง เช่นอะไรเช่น3บวก 4i แบบเนี้ย หรืออาจจะเป็นลบ2ส่วน4ส่วน3แล้วกันลบ2ส่วน3ลบ 3i แบบเนี้ย คือตรงเนี้ยมันเป็น จำนวนจริงถูกอ่ะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นจินตภาพ ถ้ามันมาบวกลบกันเขาจะเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อน โอเคไหมคะเคลียร์ไหมคะทุกคน จำนวน จริงตัวย่อตัว R จำนวนจริงซูมออกมามีใครบ้าง มีจำนวน ตรรกยะ กับจำนวนอตรรกยะ ตรรกยะคืออะไรสรุปให้นะจากม.ต้นนะคะตรรกยะคือสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ สามารถ เขียนเป็น นี่คือลายมือที่ดีที่สุดค่ะ ห้ามบูลลี่นะคะ สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้แล้วอะตะล่ะอะแปลว่าไม่อะคำว่าอะเนี่ยคำว่าอะคือแปลว่าไม่เป็นปฏิเสธเพราะฉะนั้นอะตรรกยะก็คือ ไม่ สามารถ เขียนเป็น เศษส่วนได้ สมมุติว่าทุกคนอ่านออกนะ มาซูมกันอีกอะไรบ้างวะอะไรบ้างที่มันสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้อะไรบ้างอ่ะก็แน่นอนก็เขียนเป็นเศษส่วนได้อ่ะมันก็ต้องเศษส่วนไหมล่ะถูกป่ะ อ่ะก็อันที่หนึ่งก็คือเศษส่วน แบ่งออกมา อันนี้ เศษส่วนมีอะไรบ้าง อะไรบ้างที่เป็นเศษส่วนเศษส่วนอย่างต่ำอย่างต่ำย่อๆได้ป่ะเศษส่วนอย่าง ต่ำ เศษส่วนอย่างต่ำหมายความว่าเศษส่วนที่ไม่สามารถตัดทอนกันได้แล้วเช่น2/7แบบเนี้ยข้างบนน่ะต้องน้อยกว่าข้างล่างโอเคป่ะเป็นบนส่วนล่างนะบนส่วน ล่างนะตัดไม่ได้แล้ว ตัดทอน ไม่ได้ และข้างบนต้องน้อยกว่าข้างล่าง เช่นอะไรวะเช่น2/3อย่างเงี้ยข้างบนคือเลข2ข้างล่างคือเลข3ตัดทอนไม่ได้แล้วบนน้อยกว่าล่างครบเขาเรียกว่าเศษส่วนอย่างต่ำได้หมดติดลบก็ได้อะลบ1/7อย่างเงี้ย4/9มากมายมากมายเนี่ยเศษส่วนอย่างต่ำถ้าใครพื้นฐานไม่แน่นก็คือเรียนทวนไปด้วยกันเลยนะคะเศษส่วนอย่างต่ำแล้วอะไรอีกวะอะไรที่เรียกว่าเศษส่วนอีก
เศษส่วนเกิน
เศษส่วนเกินอ่ะเศษส่วนเกินเศษส่วนเกินก็ตรงข้ามกับไอ้อย่างต่ำอ่ะเศษส่วนเกินก็คือตามชื่อเลยมันเกินมาคือข้างบนมันมากกว่าข้างล่างโอเคนะคะข้างบนอ่ะมันเป็นบนหารล่าง แล้วไอ้ข้างบนน่ะมันมากกว่าข้างล่าง แบบเนี้ยเขาเรียกเศษส่วนเกิน มีใครอยากได้เลคเชอร์หลังเรียนเสร็จไหมสมมติว่าขี้เกียจจดอะไรแบบเนี้ย มีใครอยากได้ไหม
หนูอยากได
หนูค่ะ
หนูค่ะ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 
้
<laughs> แล้วเราจะให้กันทางไหนอะ แล้วเราจะให้กันทางไหนอะ
ไลน์ค่ะไลน์
จะให้ยังไงอะก็ในไลน์มันมีแบบว่าคนกลุ่ม B กลุ่ม C ด้วยใช่ป่ะ อ๋อรู้แล้วโอเคโอเคโอเคเอางี้เดี๋ยวหลังเรียนทุกครั้งก็เดี๋ยวพี่อะ เอาไปไว้ในลิงก์ใน Google Drive ลิงก์เดิมทุกคนเซฟไว้เลย ก่อนสมมุติว่าเราเรียนวันเสาร์ใช่ป่ะคะคืนศุกร์ก็ได้หนูก็เข้าไปที่ลิงก์อันนั้นแล้วหนูก็ไปกด ไปโหลดชีตของไอ้ week นั้นๆมาแล้วก็หลังเรียนเสร็จเดี๋ยวพี่จะเอาไฟล์ตรงเนี้ยไปใส่เอาไว้ให้เหมือนกันโอเคป่ะถ้าใครแบบเกิดจดไม่ทันโอเคนะคะ สมมติว่าทุกคนพูดว่าโอเค โอเค อ่ะเศษส่วนเกินแล้วอะไรอีกวะ เศษ ส่วน
แพ้
แท้ไม่เอาแท้ก็คือยังต่ำอ่ะเศษส่วน
จำนวนคะ
จำนวนคละจำนวนคละ จำนวนคละ เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้จังหวัดพัทลุงเหรอพัทลุงหนูมาถล่มคอร์สเนี่ยหนูพูดได้นะ หนูพวกเยอะกว่าหนูถล่มได้นะคะหนูไม่ต้องกลัวใครนะคะจำนวนคละจำนวนคละคืออะไร ก็มันคละกันอะก็คือเป็นจำนวนเต็ม อาจจะเป็นจำนวนเต็มเป็นจำนวนเต็ม mix กับเศษส่วนฉันเขียนย่อๆนะคะ mix กับเศษส่วนอย่างเงี้ยเต็มกับเศษส่วน mix รวมกันเช่น3เศษ1ส่วน2ก็แค่เนี้ยโอเคไหมคะ ทวนปะเผื่อมีใครลืมแล้ววิธีการทำให้มันเป็นเศษส่วนเกินอ่ะ ก็เอาอีเนี่ยคูณกันเห็นปะเอาข้างล่างเนี้ยคูณกัน แล้วก็พอคูณกันเสร็จแล้วก็นู่นไปบวกข้างบน3คูณ2ได้6แล้ว6บวก1เป็น7ก็ได้7ส่วน2ตรงนี้เรียกคละ ตรงนี้เรียกเกิน โอเคนะคะ ทวนให้นะคะไปจำนวนเศษส่วนหมดแล้ว ฝั่งเศษส่วนหมดแล้ว ทีนี้อะไรอีกอะไรที่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้อีกอ่ะ มีใครตอบได้บ้าง
ทศนิยม
นี่หน้ามาหรือเปล่าเนี่ยนี่เตี้ยมาหรือเปล่าเนี่ยเด็กหญิงคนเนี้ยทำไมเขาตอบได้หมดทุกอย่างเลยอ่ะ
ก็มันมีในชีตอะ
อ๋อ ตอนนี้คือหนูมาคนเดียวเหรอคะ หญิงครีมหนูมาจากราชวินิตตอนนี้หนูเรียนคนเดียวในคลาสนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่หรอก
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่ามีราชวินิต ไม่ใช่สิโยธิน มีโยธินอยู่ในนี้ปะ
เพื่อนหนูอยู่คนหนึ่ง ชื่อเพลงแล้วก็มีเพื่อนอีกโรงเรียน
ไห นน้องเพลงอ๋อน้องเพลงคือไมค์พังใช่ป่ะ
ชื่อพันธุ์ ไม่พันธุ์น่ะคือไม้พังส่วนเพลงน่าจะตั้งใจเรียนอยู่
โอเคอ่ะน้องเพลงสวัสดีค่ะน้องเพลงแย่งน้องครีมพูดบ้างก็ได้นะคะ มา อะไรอีกที่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ อะไรอีก สมมุติว่าทุกคนตอบมา ทศนิยมโอเคป่ะคะทศนิยมสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ ทศนิยมตรงนี้ ทศนิยมและทศนิยมอะไรที่เป็น ตรรกยะทศนิยมก็แบ่งย่อยออกมาอีกแบ่งย่อยมาจ้ะ ทศนิยมรู้จบ ทศนิยม รู้จบรู้จบก็ตามชื่อเลยค่ะรู้จบก็คือรู้ว่ามันจบที่ไหนอ่ะเช่น 1.2 เงี้ย1ตำแหน่งจบที่2หรือไม่ก็ติดลบ 3.0145678 9 อ่ะจบที่9โอเคป่ะคะทศนิยมรู้จบคือเราสามารถนับได้ว่ากี่ตำแหน่ง นับได้ว่ากี่ ตำแหน่ง เขาเรียกว่ารู้จบ นะคะทำไมทศนิยมถึงเป็นตรรกยะเหตุผลเพราะว่า 1.2 มันเกิดจากอะไรอ่ะ 1.2 มันเกิดจาก 12 ส่วน 10 ปะ ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นมันก็สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ดิ ใช่ปะอย่างไอ้ก้อนนี้อ่ะติดลบก็ได้ติดลบ 3แล้วก็ 0 1 4 5 6 7 8 9 ส่วน กี่ตำแหน่งอะ1 2 3 4 5 6 7 8 ตำแหน่ง 0 8 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 จบ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นทศนิยมมันสามารถแปลงเป็นเศษส่วนได้โอเคนะคะถ้ามันแปลงเป็นเศษส่วนได้ก็แปลว่านี่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้มันก็เลยอยู่ในกลุ่มของตรรกยะจบแล้วนะ2กลุ่มแล้วนะอันนี้มีในชีตสรุปข้างหน้านะไม่ต้องจดก็ได้นะคะไปแล้วก็สุดท้ายใครอีกที่เป็นตรรกยะ
จำนวนเต็มค่ะ
จำนวนเต็มค่ะ
จำนวนเต็มทำไมอ่ะทำไมมันเป็นอ่ะ จำนวนเต็ม จำนวนเต็มตัวย่อ i ครับ i อย่างนี้เวลาเขาเขียนคือบางทีเขาก็จะเป็น2ขีดอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วแต่หรือบางทีก็จะเป็นอย่างนี้ i นี่ i โอเคนะคะจำนวนเต็มแบ่งย่อยไปอีกมีใครมั่ง
เต็มบวก
มี
ค่ะ บวก
เลิศเลิศเลิศเต็มบวกตัวย่อ i แล้วก็บวกบนหัว สตาร์ทที่เลขอะไรบ้างเนี่ยเต็มบวกก็สตาร์ทที่เลข1 1 2 3 4ไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นไปเลยครับไปจนถึง100ไปอีกไม่หยุดไปมากมายโอเคนะคะไปจนถึงบวก infinity เลยอะไปจนถึงบวก infinity ไม่จบไม่สิ้นแต่ต้องเป็นแบบคือเต็มคือมันต้องเต็มอะไม่ใช่ทศนิยมไม่ใช่เศษส่วนไม่ใช่อะไรแบบนี้อะแล้วทำไมมันไม่ใช่เศษส่วนแล้วทำไมมันเป็นตรรกยะวะทำไมเพราะ ถ้าเราเติมอย่างนี้เราผิดไหมอะ ปุ๊บได้ปะ นี่ เห็นปะ1ก็มาจาก1ส่วน1 2ก็มาจาก2ส่วน1 3ก็มาจาก3ส่วน1เห็นปะ เพียงแค่เราเติมเลข1เข้าไปข้างล่างมันก็เป็นเศษส่วนละ จบ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มสามารถทำให้เป็นเศษส่วนได้มันเลยไปอยู่ในกลุ่มเนี้ย กลุ่มเนี้ยกลุ่มตรรกยะอ่ะเต็มบวกแล้วไปต่ออะไรอีก
เต็มลบค่ะ
เมื่อมีเต็มบวกก็ต้องมีเต็มลบ เต็มลบก็ตัวย่อ i แล้วก็ลบบนหัว ก็คือต้องติดลบถูกไหมคะก็ลบ2แล้วแต่ใครจะถนัดเขียนก็ได้นะถ้าเป็นปกติเขาจะเขียนอย่างเงี้ยลบ1แล้วก็ลบ2คือถ้าน้อยลงอ่ะเขาจะไปทางซ้ายถ้ามากขึ้นเขาจะไปทางขวาก็แล้วแต่จะถนัดเนี่ยปกติเขาก็จะเขียนอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจุดจุดจุดไปจนถึงลบ infinity เหมือนกันหรือหนูจะสตาร์ทที่ลบ1ก่อนก็ได้แล้วก็ลบ2ลบ3เหมือนกันอ่ะไปเรื่อยๆลบ100แล้วก็ไม่จบไม่สิ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไปต่อแบบนี้ เข้าใจนะคะและสุดท้ายอ่ะสุดท้าย
เต็มศูนย์ค่ะ
จำนวนเต็มศูนย์ค่ะ
อ่ะวนมานี่ ถามจริงอ่านรู้เรื่องปะ อ่านรู้เรื่องปะ เรา
รู้เรื่องรู้เรื่อง
มีปัญหากับลายมือ ตอนเด็กๆคือแบบว่า คือตอนเด็กๆคะแนนสมุดอะ เป็นศูนย์ตลอดเลยอะมีปัญหากับลายมือ แล้วก็ไม่ถูกกับครูภาษาไทย คือนั่นแหละหนูต้องตั้งใจเรียนคัดลายมือนะโตมาหนูก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่คือสวยที่สุดแล้วนะอันนี้ไม่ได้แบบว่า รีบหรืออะไรเลยนะอ่ะสุดท้าย จำนวนเต็มศูนย์ เต็มศูนย์ตามชื่อจากเต็มศูนย์ เต็มศูนย์คือ i ศูนย์แปลว่ามีศูนย์ตัวเดียวเท่านั้นศูนย์ตัวเดียว ศูนย์ตัวเดียว ศูนย์เป็นเลขคู่ปะไหนตอบได้ศูนย์เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ใครตอบได้
เลขคู่ค่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงว่ามันเป็นเลขคู่อ่ะ เพราะอะไรอ่ะ คำว่าเลขคู่หมายความว่า หารด้วย2ลงตัวถูกต้องปะอะไรก็ตามเลขใดๆก็ตามบนโลกใบนี้ถ้าหารด้วย2ลงตัวมันจะเป็นเลขคู่ถูกปะ ความ Amazing ของเลขศูนย์นะมันมีอยู่ว่าอย่างนี้เลขศูนย์นะ0หาร2มันก็ได้0ปะก็แปลว่ามันลงตัว เนี่ยลงตัวเพราะฉะนั้น0เป็นเลขคู่เป็น คู่อ่ะย่อๆความมหัศจรรย์ของเลขศูนย์มีอะไรอีกอ่ะแล้วทำไมมันต้องเต็มศูนย์อ่ะทำไมศูนย์อยู่ตัวเดียวแล้วทำไม คืออันอื่นมันมีเลขเยอะแยะใช่ป่ะเนี่ยไอ้พวกนี้มีเลขเยอะแยะใช่ป่ะแล้วทำไมไอ้เต็มศูนย์มันอภิสิทธิ์มีแต่ศูนย์ตัวเดียววะเพราะอะไรเหตุผลเพราะ ศูนย์ไม่ติดลบโอเคป่ะศูนย์ ไม่ติดลบและไม่เป็นบวก คือเขาไม่เป็นทั้งลบและเขาไม่เป็นทั้งบวกศูนย์แปลว่าไม่มีอะไรเลยเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นศูนย์ศูนย์จึง ไม่ใช่ ทั้ง i บวกและ i ลบ เข้าใจจบข่าว นะคะแผนผังนี้ใช้ตลอดเลยนะใครสอบมิดเทอมไปแล้ว ก็มาเรียนทวนใหม่ เหมือนจะง่ายแต่งงนะคะหมดแล้วนะคะฝั่งนี้ ไปแล้วนะคะต่อไปฉันจะไปซูมไว้ตรงไหนดีวะ จำนวนอตกยะ ไปกลับไปข้างบนมาจำนวนอตกยะคือใครตามนี้เลยจำนวนอตกยะ ตรงนี้ จำนวนอตกยะแปลว่าไม่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้แบ่งออกเป็น ทศนิยมเหมือนกันเลยอะทศนิยมไม่ซ้ำและไม่รู้จบ มีคำว่าและด้วยนะ มีคำว่าและเลยนะนี่เช่นอะไรอะไม่ซ้ำและไม่รู้จบก็คือ ค่าพาย หนูรู้จักค่าพายใช่ปะ มีใครตอบได้บ้าง ว่าพายอ่ะมีค่าเท่ากับ22ส่วน7หรือ 3.142
3.142
เก่งเหมือนเตรียมมา เก่งเหมือนรู้คำตอบเลยอะเพราะว่ามันเห็นอยู่ตรง
โดนด่าบ่อยโดนด่าบ่อย
นี้เพราะมันเห็นอยู่ตรงนี้มีความงงไหมทำไมพายอะทำไมตอนเราเรียนตอนม.ต้นอะกับตอนประถมอะเขาบอกว่าพายมันเท่ากับ22ส่วน7ใช่ป่ะ แล้วทำไมพอขึ้นม.ปลายมันเป็นพายมันเป็น 3.142 วะอะไรคือของจริงกันแน่อ่ะโน้ตจ้ะโน้ต เลยนะจ๊ะโน้ตอ่ะถามพี่นี่ถามเพิ่ม เดี๋ยวเราจะเอาที่เราสอนอะไปลงเอาไว้ใน Google Drive ให้ทุกคนโหลดใช่ป่ะทุกคนอยากได้เป็นไฟล์ PDF หรือไฟล์ Good Note
กูดโน้ตค่ะ
Good Note ฉันรู้นะเพราะอะไรอ่ะ เธอจะเอาไปเปลี่ยนสีไปตกแต่งเธอบูลลี่ลายมือฉันใช่ป่ะล่ะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
พี่คำด้วย โอเคโอเคอ่ะที่เหลือเอาอะไรอ่ะอยากได้อะไร
PDF ค่ะ
PDF
ได้ก็ได้เอาไปใส่ไว้ให้หมดแล้วเนาะหาอ่านเอานะคะอยู่ในไดร์
ลงคู่เลย
อยู่ในไดร์ประจำตัวตัวเองนะคะ save เก็บไว้เลยนะทุกสัปดาห์ไปซูมซูมซูม อ่ะอุ้ยมีคนเข้ามา มีคนเข้ามาเข้าสายนะโดนเช็คชื่อเนี่ย
ฟาซาน่าจะเข้า
โดนขาดนะเนี่ยเฮ้ยเช็คขาดนะเนี่ยสวัสดีจ้าฟาซาน่าสวัสดีจ้า ไปละเด้อเอาตามมาเองนะคะ อ่ะซูมพายค่ะพายพาย พายนะคะ แบ่งออกเป็น22ส่วน7กับ 3.142 แล้วก็7แล้วก็จุดๆๆอ่ะคำถามมีอยู่ว่าใครคือค่าพายของจริง ของจริงเลยนะของจริงเลยนะคือตัวนี้ นี่คือค่าจริง นี่อันนี้คือค่าจริง อ่ะอันนี้คือค่าประมาณ โอเคปะ ค่าประมาณเหตุผลเพราะว่าตอนที่เราอยู่ม.ต้นน่ะกับตอนประถมอ่ะ เราเด็กน้อยอยู่อ่ะมันก็ยังไม่เก่งที่จะใช้ทศนิยมแบบ4 5 6ตำแหน่งถูกต้องปะมันยากเกินไปเขาก็เลยแบบอนุญาตให้ใช้ไอ้ค่าเนี้ยได้ก่อนมันจะได้แบบตัดทอนกันได้ง่ายๆหนูย้ำเลยนะอันเนี้ยโอเน็ตวิชาสามัญและแพทนะถามว่าจำนวนจริงออกอะไรมันออกอย่างเงี้ยมันออกแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้เราสับสนน่ะ หนูจำเลยนะจำตลอดไปเลยนะพายไม่ใช่22ส่วน7โอเคนะคะจดเลยเนี่ยพายไม่ใช่22ส่วน7นะแต่พายเป็นค่าประมาณ เป็นแค่ค่าประมาณ ถ้าเขาถามว่าพายประมาณเท่าไหร่ ตอบ 22 ส่วน 7 แต่ถ้าเขาบอกว่าพายเท่ากับเท่าไหร่ ให้หนูตอบ 3.1427 จุดจุดจุดแบบนี้ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นพายมันเลยจัดเป็น อันนี้ อัตตกยะ เนี่ยพาย ต่อไปค่า e e คืออะไรวะ ค่า e e หนูจะได้เรียนตอนม.5 อีกแล้วค่ะ ตัวนี้ หนูจะได้เรียนตอนม.5 ตั้งใจเรียนนะวันนี้ม.5 จะได้ไม่งงนะ e ก็คือค่าคล้ายๆค่าพายแหละ เป็นค่าที่แบบนักคณิตศาสตร์เขาตั้งขึ้นมา ก็เหมือนค่าพายอะแต่ทศนิยมมันยากมันเยอะไงขี้เกียจเขียนเมื่อยมือ ก็เลยไปแบบตั้งชื่อมันว่า อ๋อ ไอเนี่ยชื่อ e นะ ไอนี่ชื่อพายนะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นหนูจำนะคะ
เราค่า e เอาไว้ทำอะไรอะครู
สองตัวนี้เป็น คำถามที่ดีอีกแล้ว เป็นคำถามที่ดีอีกแล้ว e เดี๋ยวเราถ้าใครได้เข้าคอร์สต่อไป เดี๋ยวจะบอกในคอร์สม.5 นะ ค่า e เป็นค่าที่ใช้ในเรื่องเลขยกกำลัง expo and log อยู่ม.5 เป็นค่าประมาณ แต่ถามว่าทำไมต้องเป็น 2.7182 อันนี้รอติดตามในคอร์สม.5 เพราะเหตุผลมันยาวมากนะคะ อันนี้คืออยู่ในเรื่อง expo and log ม.5 โอเคนะคะ เป็นค่าที่เขามโนขึ้นมา เหมือนค่าพาย เหมือนนี้เลย นี่นี่นี่เหมือนอันนี้ เนี่ย เหมือนนี้เลย เหมือน i i นี่ก็มโนขึ้นมา นักคณิตศาสตร์มโนเก่ง เนี่ยมโนขึ้นมา แบบเนี้ยนะ ต่อไป รากของจำนวนเฉพาะ รากคู่ด้วยค่ะ ทุกคนเติมให้หน่อยค่ะ ทุกคน รากคู่ค่ะ รากคู่รากคู่ของจำนวนเฉพาะ เช่น root 2 root 2ก็คือรากที่2ถูกปะรากที่2ของ2มีอีกไหม root 2 root 7โอ้มากมาย มีอีกroot 5 root 7 root 11จุดจุดจุด พวกเนี้ย ถ้าหนูกดเครื่องคิดเลขมานะ มันจะเป็นทศนิยมแบบว่าไม่จบไม่สิ้นไม่ซ้ำด้วย มันเป็นอัตตกยะทั้งหมด แล้วรากคู่แปลว่าอะไรรากคู่ ไม่เอาเบอร์2ก็ได้ ซูม ฉันซูมก่อนแป๊บนึง ฉันซูมก่อนอ่ะฉันซูมมาไว้นี่ รากเบอร์6เนี่ยเขาเรียกว่ารากคู่เห็นไหมคะ รากคู่ นี่รากคู่ รากเบอร์6ของจำนวนเฉพาะเหมือนกัน2รากเบอร์8แล้วกันอ่ะ เบอร์8ของ เท่าไหร่ดี23อ่ะ หมดมากมาย รากเบอร์คู่ของจำนวนเฉพาะทุกตัวนะ ยกเว้นด้วย หมดละอ่ะประมาณเนี้ยเดี๋ยวรอติดตามคอร์สถัดไปมีอีกเยอะ และคำว่าอื่นๆ อื่น ๆ ก็คือค่าอื่น ๆ อีกอะที่มันไม่ใช่พวกเนี้ย ที่มันไม่ใช่ทางทศนิยม แล้วก็ไม่ใช่ทางรากอะค่ะ เนี่ยเป็นพวกเนี้ย อันนี้อยู่ในม.5 หมดเลยค่ะทุกคนแก้ตรงนี้หน่อยค่ะ แก้ตัวนี้ข้างล่างหนูเปลี่ยนเป็นตัว e ค่ะ log e ตัวนี้ โอเคนะคะ มีอีกมากมาย log log คืออะไรอีกคำถาม log คือม.5 นะ ติดตามตอนต่อไปในม.5 นะม.5 นะ log 3เนี่ย log 7 log 5แบบเนี้ย ค่า log ของจำนวนเฉพาะทั้งหมดตัวนี้อยู่ม.5ทำไมฉันถึงย้ำจังเลย ถ้าหนูตั้งใจเรียนในม.4 และพื้นฐานหนูเป๊ะอะม.5 หนูจะสบายมากๆนะทุกอย่างเห็นปะแผนผังเนี้ย โอ้โห มีตอนต่อไปในม.5 หมดเลย ผ่านแล้วนะคะทุกคนผ่านแล้วนะ แผนผังจำนวนที่ใหญ่ที่สุดคือจำนวนเชิงซ้อนจำนวนเชิงซ้อนเกิดจากจำนวนจริงไปบวกหรือลบกับจำนวนจินตภาพโอเคนะคะจำนวนจริงคืออะไรจำนวนจริงก็คือตัวเลขทั้งหมดที่เราเรียนตอนม.ต้นจำนวนจินตภาพคืออะไร คือจำนวนที่มีตัว i ตามหลังนะ i มีค่าเท่ากับ root ลบ 1คือจำนวนจินตภาพที่นักคณิตศาสตร์เขามโนขึ้นมาบอกว่าให้ root -1เท่ากับ i แค่นั้นนะคะ